เดี๋ยวพาไปดูใบไม้เปลี่ยนสีนะ อะไรใบเมเปิ้ลเหรอ
เออ บ้านสวยไหมหลังคาดูดิ ยังออกไม่ถึงก็สวยมาก ประมาณช่วงนั้นตรงนี้จะสวยกว่านี้เนาะ
ช่วงนั้นถือว่าสวยเลย ช่วงที่เรามาเนาะ ปู่เคยพาพี่ยาไหมพามาไหม
วิวน้อยไป
ต่ำต้องต้นนี้อะเนาะถึงจะสวย
ต้นนี้จะได้วิวสวยมากเลย
ใช่
เฮ้ยมันมีลูกอันนี้มันสวยตรงนี้ปุ๊บพอถ่ายออกมามันมีลูกหลายสีอะ ใกล้ๆโอ้ยเหือสู
สวยมากเลยพี่ยาถ่ายออกมางาม
เนาะ